รัฐไทยคือตัวจรรโลงความเหลื่อมล้ำ แม้ว่าคุณจะดัดจริตพูดว่าคุณจะแก้ไขความเหลื่อมล้ำและอื่นแต่ตัวคุณต่างหากที่ยังเป็นแบบนี้คนไทยไม่รู้สึกอะไรหรอกครับคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีเฟอร์รารี่มีบ้านราคา สามสิบ ล้านในเมื่อคนอีกจำนวนมากไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่ดินอยู่
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยตกหล่นคนจนไปประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดตกหล่นคนจนไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นนโยบายที่มันสำคัญจริงๆและตกหล่นคนจนแม้กระทั่งคนเดียวก็ไม่ได้
คุณจะมีความสุขได้ยังไงถ้าสังคมมันมันวิกฤตอะ เส้นแบ่งชนชั้น และก็ชีวิตของคนยากจนเนี่ยมันหนาหนักหน่วง เกินกว่าที่ชีวิตปกติของเขาเนี่ยจะจะฝ่าขึ้นไปได้ ถามว่าเขาจะมีโอกาสซื้อบ้านไหมคำตอบคือเขารู้สึกว่าต่อให้เขาขับไปจนตายก็คงไม่มีสิทธิ์ซื้อบ้าน ดังนั้นสิ่งเดียวที่เขาหวังได้บ้างก็คือหวย
เออ นี่แหละ
ให้สามตัวตรง
ก็เป็นห้าสาม หาหนึ่งสองมานะหาหนึ่งสอง
ความรู้สึกหนูอ่ะเหมือนคนจนทั่วไปเลยค่ะ เมื่อไหร่กูจะถูกรางวัลที่หนึ่งสักทีวะเมื่อไหร่กูจะแบบจะได้เงินก้อนนี้สักที
สังคมไทย ถูกทำให้ คนจำนวนหนึ่งนอกจากไม่มีโอกาสในชีวิตจริงแล้ว ทำให้เขาไม่มีหวังที่จะ มีชีวิตที่ดีขึ้น การบ้าหวยสังคมไทยเนี่ยอย่าไปโทษที่คนไทยบ้าหวย จงโทษที่เส้นแบ่งชนชั้นความเหลื่อมล้ำตรงนี้ มันหนาหนักแน่น จนกระทั่งเขารู้สึกเขาข้ามไม่ได้
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ความเหลื่อมล้ำของความมั่งคั่งหรือของทรัพย์สินซึ่งตรงนี้ชัดเจนว่าประเทศไทยน่าจะไม่เกินสิบอันดับแรกของโลก โดยรากเหง้าของปัญหามันแก้ยากจริงๆในสังคมไทยสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่ามีแรงงานที่เรียกว่าระดับล่างก็คือว่าการศึกษาไม่ได้สูงนักที่น่ากังวลก็ว่าคนกลุ่มนี้ก็เริ่มมีอายุมากขึ้นด้วย สี่สิบห้าสิบ ไปแล้วจะเป็นจุดที่ยังไงยังไงรายได้เขาก็จะไม่สูง อีกฟากหนึ่งเราก็จะมีคนซึ่งทำมาหากินจนร่ำรวยเราจะมีบริษัทที่เป็นบริษัทข้ามชาติมีคนที่มีทรัพย์สินอยู่เยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าหุ้นไม่อะไรต่างๆไอ้สองภาพนี้มันคอนทราสต์กันนำไปสู่เรื่องของความเหลื่อมล้ำซึ่งมันแก้ยากมิติที่สองที่ผมจะทำให้มันยังแก้ไขไม่ค่อยได้ก็คือว่าเราอาจจะยังไม่จริงจังในการแก้ไขกับมันมากนักคำว่าไม่จริงจังเนี่ยไม่ใช่เฉพาะภาครัฐอย่างเดียวจริงๆสังคมโดยรวมด้วยสังคมเนี่ยสังคมที่ที่มีความเหลื่อมล้ำสูงเนี่ยสังคมจะต้องรู้สึกว่าเขาทนไม่ได้กับความเหลื่อมล้ำนั้นพอทนไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีการมีส่วนร่วมของสังคมสุดท้ายมันจะเป็นการผลักดันจนออกมาในรูปมาตรการทางด้านสังคมซึ่งช่วยให้ความเหลื่อมล้ำมันลดลง ที่ผ่านมาเราไม่ได้มีสังคมหรือว่ารัฐบาลไม่ได้มีความพยายามที่จะลดความเหลื่อมล้ำเพราะฉะนั้นการที่มีคนรวย จำนวนไม่เยอะแต่ว่ารวยมากๆเลยเนี่ยแล้วเขาก็ยังอยู่ในสังคมไทยได้เนี่ยก็ต้องไปดูว่าที่มาที่ไปของความร่ำรวยเขาคืออะไรผมไม่ได้บอกคนรวยไม่ดี นะครับมันจะมีคนรวยซึ่งสมมติเขาได้ประโยชน์จากโลกาภิวัตน์ไม่ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรมันควรจะได้ประโยชน์ด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะทำให้ประเทศชาติโดยรวมได้ประโยชน์ด้วยที่ผมจะมีปัญหาคือคนที่รวยมาอย่างอย่างใช้ช่องทางซึ่งมันไม่ถูกต้องนักเช่นรวยจากอำนาจผูกขาดรวยจากการคอร์รัปชันรวยจากระบบพรรคพวกเพื่อนพ้องรวยจากการเข้ามาเล่นการเมืองแล้วก็ออกนโยบายซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อตัวเองอันนั้นแหละเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ แล้วการที่มันยอมรับไม่ได้แล้วในขณะที่ภาพความเหลื่อมล้ำมันดูมันดูห่างมันจะนำไปสู่เรื่องของความรู้สึกว่าสังคมนี่มันไม่ยุติธรรมอะพอมันไม่ยุติธรรมปุ๊บเนี่ยมันก่อให้ก่อให้เกิดเรื่องของการเกลียดชังกันนู่นนี่อะไรต่างๆแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการไม่ลงรอยการแบ่งขั้วนู่นนี่ต่าง
ผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ยได้ทำให้ คนส่วนใหญ่ของสังคมเนี่ย สูญเสียความหวังไปแล้ว ความหวังที่สำคัญคือความหวังที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น สังคมที่ไร้หวังมันผลักดันให้คนตัดสินใจอะไร ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายตัวเองขูดรีดตัวเองหรือทำร้ายสังคม เด็กแว้น เด็กแซฟจะอยู่ชายขอบของเมือง ขึ้นข้างบนไม่ได้ลงข้างล่างไม่ได้ขึ้นข้างบนคือเรียนมหาลัยดังๆไม่ได้ลงไปข้างล่างทำนาแบบพ่อแม่ก็ไม่ได้อีกเรื่อยมาถึงกลุ่มดินแดง กลุ่มดินแดงเนี่ยหนักกว่านั้นคือ คนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยนอกจากคุณถูกระบบมันกดให้คุณไม่มีความหวังแล้วคุณถูกตำรวจกลไกอำนาจรัฐกดก็อีก กลุ่มคนที่ไร้หวังในการที่จะสร้างชีวิตตัวเองสิ่งที่เขาทำคือเขาก็จะสร้างชุดความหมายของกลุ่มเขาและก็พร้อมที่จะลงกับสังคมได้ทุกเมื่อในสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำสูง และการละเมิดนี้ก็จะละเมิดทุกมิติเลย
ทำอะไรให้
จอดรถอยู่ที่ไฟแดง คุณก็อาจจะถูกมอเตอร์ไซค์ขี่มากระแทกกระจกแตกพอคุณเปิดประตูไปมอเตอร์ไซค์ก็เตะคุณเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คนที่เป็นชนชั้นกลางที่เหมือนกับว่าฉันไม่เกี่ยวอะไรกับความเหลื่อมล้ำตรงนี้ ได้รับผลกระทบตามไปด้วย คนในสังคมไทยจะรู้สึกเสมอว่าปัญหาความยากจนเนี่ยขึ้นเพราะเองขี้เกียจเองกินเหล้าเล่นการพนันเล่นหวยซึ่งถ้าหากเราขยับการมองปัญหาส่วนตัวเนี้ยไปสู่โครงสร้าง สังคมไทยเราจะเห็นชัดขึ้นว่าเราจะผลักดันให้สังคมไทยทั้งหมดมันดีขึ้นได้ยังไง
ทัศนคติหนึ่งก็คือว่าทัศนคติที่มองคนจน อย่าไปมองแบบตั้งแง่ คอยมาป่วน คอยมาเรียกร้องจากนู่นแล้วนี่ งานการไม่ทำงอมืองอเท้า คนส่วนใหญ่ที่ยังขึ้นมาไม่ได้เนี่ย หลายคนเป็นคนที่ขวนขวาย เป็นคนที่ใฝ่ดีนะ เพียงแต่ว่าไม่มีโอกาสมากเท่ากับคนรวยหรือว่าคนชั้นกลางระดับสูงนะฮะ
ความเหลื่อมล้ำนี่ดำเนินมานานและรัฐไทยเป็นตัวจรรโลงความเหลื่อมล้ำอันนี้การที่รัฐไทยยังจรรโลงความเหลื่อมล้ำได้เพราะระบบสังคมเนี่ยถูกหล่อหลอมให้หนึ่งมองลำดับชั้นทางอำนาจมองปัญหาสังคมเป็นปัญหาส่วนตัว ถ้ามีสองอันนี้คนไทยจะไม่สามารถ มีความ เอาใจเขาใส่ใจเราเชิงโครงสร้างสังคมผมคิดว่าสังคมไทยจำเป็นนะครับต้องคิดกันถึงการสร้าง Social Empathy เนี่ยเพื่อที่ทำให้เราเห็นปัญหาต่างๆชัดขึ้นจำชัดขึ้น ถ้าหากสังคมไทยมี Social Empathy เนี่ยและรัฐบาลบอกว่าการคลังที่ดีขึ้นนี้จะนำไปสู่การใช้งบประมาณอย่างไร ไอ้กระบวนการหยอดน้ำข้าวต้มหรือให้นโยบายต่างๆคือกระบวนการที่ทำให้คนข้างล่างเนี่ยคุณก็อยู่ของคุณไปขนาดนี้แหละ ก็ถ้าคุณเดือดร้อนฉันก็ช่วยคุณแค่นี้แต่คุณจงเป็นแรงงานระดับล่าง ตลอดไปสามชั่วอายุคน ดังนั้นกระบวนการเหล่านี้คนในบางช่วงเวลาอาจจะรู้สึกโอ๊ยรัฐบาลนี้ดีจังเลยให้เงินมา สามพัน ห้าพัน แต่จริงๆแล้วนี่คือส่วนที่สำคัญอันหนึ่งที่ทำให้ความเหลื่อมล้ำนี้มันดำเนินต่อไปได้ ทุกรัฐบาลเข้ามา ถ้าหากไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรทุกรัฐบาลก็ต้องเป็นแบบนี้แต่สิ่งสำคัญที่เราพูดถึง social empathy เพื่อที่จะให้ทำทำให้สังคมเหล่านี้มีพลังในการไปทำให้เกิดรัฐบาลที่พร้อมและมีพลังพอที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนโครงสร้าง
ถ้าเกิดว่าคนรวยสามารถคิดแบบนี้ได้เสียงต่อต้านในการในการต้องจ่ายภาษีนะน่าจะน้อยลงเพราะว่าถ้าเกิดจ่ายภาษีไปปุ๊บแล้วก็ไปไปควบคุมด้วยว่ารัฐบาลต้องใช้เงินภาษีที่ได้ไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีคอร์รัปชันใช้ไปในถูกที่ถูกทางไม่เป็นประชานิยมแต่เป็นเรื่องของเรื่องของสวัสดิการถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวคนรวยเองก็จะได้ประโยชน์เพราะว่าสังคมที่มันที่มันเท่าเทียมกันมากขึ้นเป็นสังคมซึ่งมีความสุขมากกว่า ถ้าหากว่าเราทำสำเร็จทำเรื่องที่ควรจะทำอย่างเต็มที่นะฮะ แล้วร่วมกันทำด้วยอย่างแบบบูรณาการผมคิดว่าสังคมไทยจะเป็นสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำน้อยลงที่มาพร้อมๆกับความปรองดองที่น่าจะมากขึ้นแล้วศักยภาพของตัวระบบเศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้น ถ้าเราไม่ทำนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าผมเชื่อว่าความเหลื่อมล้ำจะไม่ดีขึ้นแล้วเผลอๆจะแย่ลง ซึ่งจะทำให้ปัญหาสารพัดที่มันเชื่อมโยงกับความเหลื่อมล้ำก็จะรุนแรงตามไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่สงบทางการเมืองเรื่องของกับดักประเทศรายได้ปานกลางสังคมสูงวัยก็จะเป็นภาระซึ่งเราอาจจะแบกรับไม่ไหว
ผมหวังว่าสังคมจะต้องคิดกันแล้วว่า จะปล่อยให้เราเคลื่อนหรือเราทุกคนกลายเป็นผู้สนับสนุนความเหลื่อมล้ำนี้ที่นำไปสู่หุบเหวแห่งความรุนแรงหุบเหวแห่งหายนะรอข้างหน้าหรือเปล่า